สามหลักคือสำคัญ ใบประกันใบการันตี ที่ต้องมีพระสมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำธรรมชาติริ้วร่องรอยอันสำคัญใบประกันใบการันตี รอยปูไตรอยหนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ ริ้วระแหงที่เป็นเกร็ดกระดียิ่งมียิ่งเป็นทีเด็ด มีที่เดียววัดระฆัง วัดอื่นๆไม่มีไม่มีไม่มี รู้ยังวัดระฆังยากทำเทียม เล่าลูกหลานฟังพระสมเด็จวัดระฆังพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำริ้วร่องรอยอันสำคัญคือใบประกันใบการันตี ต้องมีบนพื้นผิววัดระฆัง รอยปูไต รอยหนอนด้น รังปลวกหลุมโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นเกร็ดกระดียิ่งมียิ่งเป็นทีเด็ด และมีที่เดียววัดระฆัง รู้ยังวัดระฆัง ยากทำเทียม รู้ยัง วัดระฆังยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ทำ พระทำมือยุคโบราณ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์เนื้อผงมวลสารต้องถูกทำ ธรรมชาติริ้วร่องรอยอันสำคัญคือเป็นใบประกันใบการันตีและต้องมีทุกองค์บนพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆัง รอยปูไตรอยหนอนด้น รังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นเกร็ดกระดียิ่งมียิ่งเป็นทีเด็ดและเป็นทีเด็ดวัดระฆังวัดอื่นๆไม่มีไม่มีไม่มีรู้ยังวัดระฆังยากทำเทียม